กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะจ๊ะเข้าสู่ช่อง VR Channel และเราอยู่กับเกม CABAL Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับผมจะเป็นคลิปที่เราจะพามาลงดันกันอีกเช่นเคยดีนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นปล่อยบอทนอนแล้วกันนะครับอันนี้คือ 5:46 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะพามาปล่อยบอทนอนกันกับกิจกรรมที่หลายๆคนอาจจะรอคอยกันนั่นเองซึ่งผมคนหนึงก็ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะด้วยความที่ครั้งที่แล้วผมถูกหวยนะครับผมได้ใบแอม Ultimate มานั่นเองปะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมเนี้ยมันคือกิจกรรมอะไรนั่นเองครับนี่เลยครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับก็คือ Dungeon Level กลุ่มซับ Dungeon นั่นเองครับพูดง่ายๆเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือลงดันเนี่ยจะแบ่งเป็น tier Silver Gold แล้วก็ Ultimate Tier นั่นเองนะครับผมซึ่งดันที่เราจะพามาลงเนี่ยจะเป็นดัน Forgotten Temple B3F หรือว่า Marcel ก็คือจะอยู่ในระดับ Ultimate Tier แต่ความแตกต่างสำหรับรอบนี้คือ 1 รอบจะตกแค่ชิ้นเดียวปกติก่อนหน้านี้ที่เคยมาเนี่ย2กิจกรรมแบบนี้นะ2ครั้งแรกจะได้3ชิ้นนะครับแต่คราวนี้เนี่ยจะได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นจะมีแค่ Mirage Island Awake นะครับก็คือเป็นดันใหม่นะครับจะได้3ชิ้นแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Marcel นะครับผมได้1ชิ้นเนี่ย มันจะได้อะไรเท่าไหร่และได้กำไรหรือเปล่านะตอนนี้นั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูระดับ Dungeon Ultimate กันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างนะครับคราวนี้จะมีใบ option Score Random Box นะครับแล้วก็เป็นใบ Ultimate นะครับผมเป็นมอไซค์ QW7 ครับเจาะ Ultimate ครับผ้าคลุม Demo นะครับ Soul Stone Reset Score นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับอันนี้ถือว่ามูลค่าประมาณแบบ 9,000 Gem ก็ถือว่าแพงมากก็คือคืนหนึ่งได้อันนี้2ใบนี่คือ 18,000 แล้วก็คือหวานหมูและลูบปากได้เลยนะครับผม Soul Stone ครับผม 1-7 เลย Merit 5 อันนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็ Extreme 789 นะครับแล้วก็เกิดแล้วก็ Gem Blessing 3 และเงิน 5 7 และ 10 นะครับเท่าที่ผมลงใน stream เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเงินนะตกบ่อยมากผมลงไป4รอบเงิน4รอบเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ของดีกันหรือเปล่านะครับ มาเซลปล่อยนอนใน1วันเนี่ยเราจะได้กำไรกันสักเท่าไหร่นั่นเองครับผมตอนนี้ผมเลขประมาณ 1.6 นี่ ขิงหน่อยไม่ใช่นะครับก็คือทำของมาเรื่อยๆนะครับ 1.6 และ นะครับกับของเราที่เราลงมาก็ ประมาณนึงนะครับเดี๋ยวเราลองมาบุมบัมซัมเบ้กันนะครับว่าเราจะได้กำไรกันหรือเปล่าในวันนี้นั่นเองนะครับผม ขออนุญาต อุ้ยแล้วปิดเราต้องปิด auto ก่อนแป๊บนึง Soul Stone ปึ๊บ พี่เปิดที่ไหนนี้วะเนี่ย โอเค มานะครับเราจะใส่เจเบซิ่งเวล4เลยแล้วกันนะครับวันนี้คือเอาแบบเอาโหดอ่ะ วันนี้เราจะเอาแบบเอารวยเลยอ่ะ คือ ตอนจะรวยวันนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เลยประมาณนี้ นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นั่นเองครับตอนนี้เงินนะครับเคลียร์หมดแล้วนะครับ หินเหินนะครับไม่มีแล้วนั่นเองนะครับผมไปแล้วเราไปดูกันเลยครับว่าเราจะได้กำไรกันเท่าไหร่ในวันนี้นั่นเองครับและของดอกจะเป็นยังไงบ้างและเราจะได้ใบ Ultimate กันหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยจ้า ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมที่ราคาถูก เติมง่ายปลอดภัย และต้องรวดเร็วด้วย วันนี้เราขอแนะนำ Pay to Win Top Up ร้านเติมเกมระบบอัตโนมัติบริการ 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกแบบเยอะจัดๆและที่สำคัญถ้ามีปัญหาติดต่อแอดมินดูแลบริการตลอด 24 ชั่วโมง แล้วอย่าลืมใส่โค้ด VRVS เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผมด้วยนะ รออะไรล่ะไปเติมกันเลย Pay to Win Top Up จ้า ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่1เท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึง3เท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับมาเซลอุ้ยเราลงไปประมาณ 67 รอบเลยนะครับผมตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงครึ่งก็ตกประมาณ 10-11 ชั่วโมงนะครับนี่คือปล่อยนอนนั่นเองนะครับผม67 รอบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรมาบูมนี่ครับผมปะหลุย ปั๊ม เฮ้ย ดาบว่ะเอาว่ะ ไปแอมเนี่ยคิดว่าจะไปแอม11 ใบปะโถเอ้ยเวอร์เกินไอห่า11 ใบปัง อันนี้ไม่มีอะไรหนึ่งแหวนแหวนแหวน โอเค rune มานะครับผมแล้วก็จะมี โอบ ไม่ใช่ดิคริสตัลนี่ครับผมแอมด้วยแล้วก็จะมี หูกาดบวก8นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะหินเหินนะครับอันนี้ใบแอมหรือเปล่า อันแท้พอเราได้รอบแรกแหละไอ้ห่า ประมาณนี้นะครับผมของที่เราได้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม โอเคก็คือประมาณนี้แล้วก็ใบออฟเยอะประมาณหนึ่งนะครับผมโอเคป้าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราลงในวันนี้เนี่ยเราจะได้กำไรกันหรือเปล่านั่นเองครับผมในวันนี้นั่นเองครับไป แล้วเราก็คำนวณเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับมาเซลปล่อยบอดนอนนะครับผมเราได้กำไรเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับนี่ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมมาเซลเนี่ยเราลงมาได้ทั้งหมดประมาณ 67 รอบนะครับหินขาวเนี่ยเราได้ 82 เม็ดนะครับตอนนี้เม็ดละ 17 นะครับหิน ultimate เนี่ย205 เม็ดนะครับตอนนี้เม็ดละ 72 นะครับหินออฟ ultimate ครับ122 เม็ดเม็ดละ 33 นั่นเองนะครับใบออฟอาวุธ ultimate เนี่ย24 ใบเราคำนวณจากใบที่ราคาถูกที่สุดนะครับตอนนี้อยู่ประมาณใบ 103 Force Gem นั่นเองนะครับใบออฟชุด ultimate เนี่ยได้มา 86 ใบก็อย่างเช่นเดิมนะครับผมคำนวณจากใบที่ราคาถูกที่สุดตอนนี้ใบประมาณ 55 Force Gem นั่นเองครับใบ Max HP Steal per Hit เนี่ยก็คือจะเป็นใบที่เอาไว้ยัดสมุดอันนี้ใบค่อนข้างแพงนะครับหรือว่า HP Absorb เนี่ยแพงมากตอนนี้ใบละประมาณ 1,100 นะครับเราได้มา 2 ใบ rune เจาะกัน rate ครับผมเราได้มา 1 อันนะครับ 8,800นะครับหูกาด8ได้มา 1 อันนะครับผมแล้วก็คริสตัลแอมเนี่ยอันละประมาณ 3,000 นะครับราคา 1 นั่นเองนะครับสรุปแล้วเราได้มาประมาณ 27,874 นี่คือหักภาษีเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม dungeon นะครับผมก็คือมันต้องใช้หิน DY ประมาณ 10 เม็ดอะตีไปกลมๆนะครับเพราะใช้เงิน 5 ล้านนะครับก็คือหิน DY 5 เม็ดบวกกับหิน DY Stone 5 เม็ดก็กลายเป็นหิน DY ทั้งหมด 10 เม็ดนะครับต่อรอบเนี่ยจะอยู่ประมาณ 370 Force Gem สำหรับ DY นะตอนนี้เม็ดละ 37 Force Gem นั่นเองนะครับค่าดันจะอยู่ประมาณ 24,790 Force Gem นั่นเองนะครับผมเงินตอนจบเนี่ยเราได้ประมาณ 392M คือเยอะมากเลยนะเรารวมเอาส่งเอาเศษไปขายด้วยนั่นเองนะครับที่เป็น Force Gem จะอยู่ประมาณ 14,504 นั่นเองครับสรุปแล้วนี่ครับผมเราปล่อยบอลนอนเนี่ยมาเซลเราได้กำไรมาทั้งหมด 27,588 Force Gem ตบมือ อันนี้คือเยอะมากนะครับผมสำหรับกิจนี้คือกิจนี้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะตกของแค่ชิ้นเดียวแต่ตกเงิน M ค่อนข้างเยอะมากนะครับก็เลยเป็นดันที่น่าสนใจนะครับผมแล้วก็ต่อให้เราจะไม่ได้ rune เจาะกัน rate นะครับก็คือ 8,800 เราหักลบไปเราก็จะเหลือกำไรอยู่ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 อยู่ดีสำหรับ rate drop ปกติซึ่งเราลงเนี่ยประมาณ 67 รอบอะปกติมันก็มีโอกาสลุ้นของลงของ rare ด้วยนะครับผมว่ามาเซลนะตอนนี้เป็นดันที่น่าลงกลับมาลงแล้วกันนะครับผมนี่ขนาดหิน ultimate ไม่ได้แพงนะผมว่าราคา 72 เนี่ยราคาปกตินะครับไม่ได้สูงแล้วก็ไม่ได้ต่ำจนเกินไปหินขาว 17เนี่ยก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะไม่ได้แย่นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามาเซลเป็นดันที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็น drop จากกิจกรรม tier ultimate เนาะหรือว่าจะเป็นการ drop rune drop แหวนหรือผ้าคลุม demo ผมว่าเป็นดันที่น่าสนใจมากๆนั่นเองนะครับผมและก็มันยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมสิ่งที่เราจะได้เนี่ยเราจะได้เป็น Cabal Badge ด้วยแต่ตอนที่ผมทำคลิปน่าจะผมจะลืมเก็บไว้นั่นเองนะครับมาเซลเนี่ยมันได้เป็น silver ด้วยนะครับเป็น silver ตัวนี้ด้วยแต่อันนี้ผมคำนวณไม่ได้เพราะผมลืมเก็บไว้ เนี่ยแล้วมันจะได้เป็น Cabal Silver Badge ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเก็บไว้ 6,000 นี่ได้จอขาวเม็ดนึงเลยนะแล้วก็ได้กล่องมาเปิดด้วยได้ของกะโหลกกะลาปลากระป๋องนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนอกจากนั้นยังได้กล่องตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็น Buy Option Store Random Box นั่นเองนะครับผมไป โอเค Ultimate ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผม Accuracy นะครับคือตอนแรกอ่ะมันดีเพราะว่าเราสามารถเอาไปยัดสมุดได้เนาะแต่คือตอนนี้มันเหมือนเรายัดจนสมุดเต็มหมดแล้วนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นใบที่เรียกว่าเบียดเบียดขยะแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นกล่องแจกฟรีแล้วกันนะครับเอามาลุ้นสนุกสนุกสนานกันไป นะครับผม rate น่าจะเป็น rate เดิมนะครับออกใบ ultimate ส่วนใหญ่จะเป็น accuracy นะครับส่วนน้อยเลยที่จะเป็นของดีแล้วก็เราจะได้เป็นSoul Stone ด้วยเกรด6และเกรด5นี่ผมมัน ID ก็คือแสดงว่า drop จากกิจกรรมนั่นเองนะครับนอกจากนั้นน่าจะไม่ได้อะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น เหรียญ merit พุ่มเหรียญ merit แล้วก็ลืมเช็คไปเลยว่าเราได้หรือเปล่าแต่น่าจะไม่ได้นะครับส่วนใหญ่แล้ว drop เนี่ยจะเป็นเงินซะส่วนใหญ่นะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับดันมาเซลผมว่าเป็นดันที่ผมก็น่าจะลงรัวๆนะครับเพราะว่ากำไรมันค่อนข้างที่จะดีนะครับถ้าราคาหินอยู่นะปัจจุบันนั่นเองครับผมมั่นใจเลยว่าไอ้2อาทิตย์เนี้ยถ้าเราลงแบบ24ชั่วโมงจริงๆ2อาทิตย์เนี่ยผมว่าน่าจะได้ของค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นไบออติมงอัลติเมทมายะสมุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างที่จะดีมากๆนั่นเองนะครับผมยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับในกิจกรรมแบบนี้อยากให้ผมทำลงดันไหนนะครับสามารถพิมพ์มาบอกได้นั่นเองนะครับยังไงวันนี้ผมไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมไม่ได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนในข้างด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ